ไปดีพี่น้อง
สิเมื่อแล้วสิมาลาแล้วบัดนี้
เมื่อเลย <laughs> เมื่ออยู่ก็เขาได้สามบัตร
เออ สามสี่มื้อเอ้ยสามคืน
อ๋อ
มาอยู่ย่านเปลืองข้าวจะก็เลยสิกลับไปก่อน
มัน อ่า ย่านเปลืองเขา
เกี่ยวข้าวมาใหม่พี่น้อง
เปลืองยังได้เลยมาดำหน้าจนเมื่อยกินสิเบิดได้ปานใดเอาหัว
พี่น้องแม่เราเอามาให้เด้ หน่อไม้ต้มเนาะ
ของฝาก
หน่อไม้ต้มกับหน่อไม้ส้มพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง เออมาจักตัวเขาถ่าเสีย
แห้งอันสิเมื่อสิเมื่อแห้งคนไหนได้ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องNongLatพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่เราสิเดินทางเนาะแล้วเราสิไปลา แม่แหม่งเนาะหรือว่าอีแม่ของเรานั่นเองพี่น้องมา เราก็อยู่หลายมื้อเติบเลยอยู่หลายก็ เรื่องเขาแล้ว จะเอ๊ะ
เฮ็ดจังได๋ได้ได้ สบายดี ไปดีพี่น้อง
สิเมื่อแล้วสิมาลาแล้วบัดนี้
เมื่อเลย <laughs> เมื่ออยู่ก็เขาได้สามบัตร
เออ สามสี่มื้อเอ้ยสามคืน
อ๋อ
มาอยู่ย่านเปลืองข้าวจะก็เลยสิกลับไปก่อน
มัน อ่า ย่านเปลืองเขา
เกี่ยวข้าวมาใหม่พี่น้อง
เปลืองยังได้เลยมาดำหน้าจนเมื่อยกินสิเบิดได้ปานใดเอาหัวเขาเมื่อมา
โอ้ข้าวอยู่พุ่นย่างๆอยู่บ่ค่อยได้กินข้าวหรอกพี่พุ่น
บ่ บ่
ส่วนหลายกินแต่ตอน อีแม่เราสิปาดกล้วยให้พี่น้อง
สิปาดมากล้วยให้มึงเนี่ยเป็นคือมันตื่นเป็นตาแสบตาดีได้
อืม มะกล้วยอีแม่แซ่บพี่น้องมันเป็นแบบหวานๆแบบ หวานนัวๆจะ
อืม
บ่เคยกินหั้นน่ะ
มันสุกค่ะคืออ่ะเฮ้ยมันจะแซ่บแต่ละมันก็
บ่ เออ
มันมัน
โตอันนั้นโตเจ้าตัดมือให้โบมื้อนั้นก็แซ่บเดะ
เต็ม อืม
มันเป็นคล้ายๆมะสิเป็นคือมะกล้วยไข่ก็บ่แม่น
อืม
มะกล้วยน้ำว้าก็บ่แม่นแบบครึ่งๆกลางๆนะ
อืม
แต่นี่มันสุกเด้เนาะ
อืม เป็นมะกล้วยสุกค่ะคือ
พวกอันอันตาNongLatมากะ มากแต่มะกล้วยแม่นี่แหละ
อืม
อบใส่หม้ออะนะ หม้ออบร้อน
สนุกกิน
กินมะกล้วย
พ่อบ่ได้ขาดพี่น้องเอ้ยมะกล้วย ดีแน่แต่มีมะกล้วยพ่อได้
เนี่ย
ให้ลูกให้เต้ากิน
อืม มะกล้วยกับมะกล้วยแซ่บพี่น้องแฝดแฝดสามผลได้นี่นะ
อืม พ่อก็มักปลูกมะกล้วยอันนี้แน่
งามมะกล้วยนี่นะ ท่านไปขายอันแถวในเมืองแหละราคาดี
เออขายอยู่นี่กับซ้ำนี่ก็คือหาหกสิบเท่านั้น
โอ้
เบิดขายมันดิบนี่เบิดแพงก็หาสิบ มื้อนั้นขอไปขายสองเครือขอก็ขายให้เขาหาสิบพัน
เครือ เครือหนึ่งสิมีอยู่ประมาณสองสี่หกเจ็ด เจ็ดแปดหวีพี่น้อง
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ก็ซับนี่ก็หาสิบพันนี่ขายนี่เขา
โอ้ยถูกอีแม่เราขายถูกอืมอยู่บ้านเนาะ
ขายอยู่กับบ่อนของแนวมันหลายนี่
บางเรือนเขาก็ปลูก
เขาก็แบบว่ามันบ่มีคนได้อยู่บ้านเฮาหั่นนะ
อืม
ผู้มักซื้อแน่ก็บ่มีเล็กน้อยๆบัดนี้กินได้เขาก็บ่อยาก
แม่น เออกินละ
ซะก็กลุ่มบ้านซ้ำบ่
อืม
พอได้ขายให้แต่บ้านตัวเอง
คันส่ำนี้อยู่ในเมืองประมาณ ซาวห้าสามสี่สิบได้นี่นะ
อืมก็แม่นหั่นแหละแพง
แพงคันหวีสุดก็สิสี่ห้าสิบ
อืมหมากกล้วยมันตึงมันงามก็แพงแต่ว่า
อืมเพิ่นงานจั่งซี้นี่แหละ
อ่า
มะกล้วยอันนั้นอยู่ตลาดส่วนหลายมันมาแต่ทางปากช่องจะเป็นสวนของคนจีน
อืม
มันก็บ่แซ่บ
อืมมันบ่แซ่บ
แต่ก็หลายมื้ออีกแบบว่ามัน
มันได้
มันบ่แซ่บว่าซั้นซะ
อันนี้มันสดนะเฮ้ยมันสุกค่ะคืออ่ะก็แซ่บแต่ว่า
แม่น มันสดแต่ก็มันแบบมันตึงในก็บ่มีบาง
อืมมันบ่มีใน
เรือนอิหยังซื้อในห้างตลาดก็มีในก็มีอืม
มีในนะอืมก็แม่น
อันนี้แซ่บบอกว่าแซ่บเลยอลิตามายังติดใจ
อืม
เอาแต่มะกล้วยอีแม่เมือ
อื
แฮ่งมันสุกจั่งซี้แฮ่งแซ่บเลยเด้อนี่
ม
กินแบบมันเป็นแบบละมุนละมุนในปากหั้นนะ
พอได้ผากพี่น้องเอื้อยน้องลูกหลานลูกเต้ามาแต่หันแต่นี่พี่น้องมาแขกคนมา
มา
ก็พอได้ผากก็บ่ประมาทก็ดีแน่แต่มีมากล้วยอยู่นะ
เออ มะกล้วยบัดนี้ก็หลายอีกเนาะ
บ้านนี้เออ เออ บ้านนี้ก็เลยขายก็ได้เงินเดือนนี้หาหกแสนเลยเด้
เที่ยว เออ อันนี้
หาว่าได้
ก็พอได้แก้ขัดไปแหน่เนาะค่าน้ำค่าไฟเนาะ
เดือนเดือนเก้าเออเดือนเก้ากับเดือนสิบนี่พอดีสองเดือนมานี่พอดีได้
เออ
ได้เกือบล้านเลยเด้อจ้ะ
อันนี้ แต่เริ่มขายมานี่จักเดือนแล้วแหม
เออนี่แหละว่าก็ได้ขายนี่แหละได้ได้แน่ตอนนั้นอืม
โอ้ เราก็เริ่มขายแบบว่าขายจำนวนหลายขึ้นเนาะ
ขายจำนวนได้บางหันก็ขายอยู่งวดหนึ่งมันก็ห่างกันสองสามเดือนจึงได้ขาย
อืม
บางเทื่อมันจีได้มันก็ได้ได้นี่มันจีได้นี่มันเป็นถอกแห้ง
แม่น เออ เนาะ
ถอกได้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 ตอนนี้
คือแนมไปหั้นเห็นเป็นเครือห้อยตงเตงตงเตงอยู่
อืม
แบบว่าอีแม่เลาปลูกหั้นจุ้มกันอ่าปลูกคล้ายๆแบบกอหัวสิงไคเนาะ
เออ
มันสิมีหลายหลายต้นอยู่จุ้มหนึ่งหั้นนะ
<laughs> มันก็แตกออกลายว่ะ
อืมเห็นมันแตกออกก็หลายหลาย
ตอนปลูกทำอิฐกะเมื่อยแน่แน่ตอนนั้นรุดทำอิฐโอ้เพื่อสิเอามายายใส่นี่
อืม เนาะจ้างเขาปลูกอีกบ่
อ่าก็จ้าง จ้างเล็กหน่อยบางหน่อยมาปีเดียวหันได้มาให้มันซอยน้อยหนึ่งกลายนั้นก็มาเฮ็ด้
โอ
เฮ็ดเองย้ายเองเอามาปลูกทีละเล็กละน้อย
อืม แม่นรดน้ำรดในอีกเด้อเนาะ
ลงไปก็รดน้ำอืม
มันใหญ่แล้วก็สำบายบ่หารด
มันใหญ่ก็สำบายก็ไปสอมเอา
อืม
สอมเอา
ของการกิ่งมันเนาะ
ไปตัดปีอืม
เออ
ตัดปี
ปีก็ได้ขายบ่
กันขายก็ซื้อหั้นแหละเขาขายถือเขาก็ซื้อหักพอได้กินผู้นี้มาขอผู้นั้นมาขอก็ให้
เออ อืม
อันตัดมาหลายบ่ได้ขายก็แบ่งให้เงินไก่กิน
เออ ปีอยู่ตลาดดาวเรืองหั้นโลหนึ่งสี่ห้าสิบพัน
บ่ไป
อืม หัว
สะอาดนะ
สองหัวก็ได้โลหนึ่งเลย
ตัดบัดได้หวดดา หาห่วงสิบห่วงปีมันหาบ่ได้เอาไปขาย
เออ อยู่ในตลาดดาวเรืองอันนั้น NongLat ไปซื้อเฮ็ดน้ำแกงกับปุ่น หัวหนึ่งสามพัน
อืม อืม
ครึ่งโลเลยหัวหนึ่งกะ
อืมแม่น
มาแกะเปลือกแกะอิหยังออกบ่ได้เขาเอาเปลือกแบบเปลือกหนาๆมาให้เด้เขาบ่ได้แกะออกแกะออก
อืมอืมอืม อืม
มัน
แม่นอันนี้
ก็เปลือกหลายอีกอืม
มันก็แพงข่อยแต่กี้บ่แต่ข้าวบ่มีปีข่อยกันไปซื้อแพงเฮ็ดกับ
แม่น
ก็ข่อยสิอยากปลูกกล้วยอันนี้ข่อยได้กินปีได้กินหมาก
เออ กินหมาก
มัน
เพิ่งดิ
คันกล้วยแนวอื่นมันก็กินปีบ่ได้ข่อยก็เสียดายอืมข่อยข่อยมักปี
บ่ กล้วยงาก็ปีน้อยเนาะ
อืมกล้วยงามก็กินบ่ได้ปีมันขม
บ่ เออมันกินได้กินแต่
กินได้แต่กล้วยอันนี้กับกล้วยตานี
กล้วยน้ำว้า เออ
กล้วยตานีกินได้ปีค่ะ
บ่รู้เด้นี่นะ
อืม กล้วยตีบจันก็กินได้ปีค่ะ
ปีกล้วย อืม
แต่กล้วยอย่างอื่นน่ะกินบ่ได้มันเป็นปีขม
โอ้บ่รู้เด้นี่นะว่าปีกล้วยต้อง
อืม
เลือกเอา
มันก็ต้องเลือกต้องกินได้แต่ปีแบบ
เออ
กล้วยอันนี้ต้องกินได้
กล้วยน้ำว้าเนาะ
กล้วยอันนี้ปีมันก็แซ่บแซ่บกว่าหมู่
ปีแซ่บกว่าหมู่ เออ เฉพาะว่าดอกเนาะ
หมากมันก็แซ่บ หมากมันก็มี
อืม
อันนั้น
เนื้อหลาย
วิตามินดีกว่า
เนาะ
กว่าตัวอื่นนะ
เออ
เด็กน้อยแม่ม่านหยังเขาก็ให้กินหมากกล้วยอันนี้
แม่น สรรพคุณมันหลายเนาะ
สรรพคุณมันได้เติบ
ไปใส่ถุงบัดนี้
อืมเอาถุงใส่
เอาซ้ำนี้ซ้ำนี้นะ
จะสิเอาส่ำใดสาวให้สาวหน่อย
เดี๋ยวเราสิพากันเดินทางอันนี้ฝนก็หากะเช้าพี่น้อง
นี่นี่ถุงเงิน
เออ อันนี้สองวีนะเป็นปีกินนำกัน
เอา บ่เอาเบิดบ่
โอ้
อืม
อืมนั่ง ผู้ใดล่ะมันสีเหลืองมันสิได้กินไว้
เอา เป็นถุงเนาะ
พอแหละ
เนาะบ่
อืมคือสองสามขวด
อืม
ขวดก็เอาไว้
พวกอยู่หน้าอยู่ไร่เด้บ่กินบ่พวกอยู่หน้า
เออเอาไปให้พวกอันนั้นบ่เออ
คันเอาไปได้เอาไปให้เขา
เอาไปแวะให้เขาเนาะ
อืม
เขาก็สิเมื่อมื้อนี้บ่
เขาสิเมื่อมื้อนี้บ่ สิเมื่อมื้อนี้ก็สุดใจซะบ่เอาย้านว่าหนัก เจ้า
เออเอาไปถิ่มเบิ่งมาหาเขาบ่ทันเมื่อเนาะ
อืม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาไปแวะให้
ไปให้ คันเจ้าบ่หนัก
พวกอยู่หน้านำเนาะ พี่น้องแม่ได้เอามาให้เด้อ ของฝาก
หน่อไม้ต้มเนาะ
หน่อไม้ต้มกับหน่อไม้ส้มพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเออมาจากตัวเขาขาเสีย
พี่น้อง
แห้งอันสิเมื่อสิเมื่อแห้งคนไหนได้เนี่ย
นะ
ของฝากของตอนพี่
มีแนวผาแนวตอก
นี่คือแม่เข้ามาเงินเหรอ
น้องของแสบนะ กินอันนั้นทอดกล้วยกับ
เออ
ซาตีบ
กินทอดกล้วยนะพี่
ให้ถอด
ได้น้อง
น้อง
นี่ซาป่าน้องป่า
สิบเนาะ
แต่เป็นคนสอน
เรื่อง
แซ่บแสบพี่น้อง
อืม
เออสิเป็นคนตัวเป็นคนกิน
กล้วยตัวเฮาไปตัดมื้อนั้นแหละ
ว่าจูบปะนี่
เออว่าจูบเมื่อคืนนี่
มันไป เห็ดอันนั้นเห็ดดมไงแล้วเห็ดดมแฮะ
อืม
เกือบบ่หลอดพี่น้องเอ้ย
ขนาดว่า ข่อยนอนกลางคืนข่อยยังดิ้นหัวแล้วค่ะ
ข่อยยังเมื่อยอยู่นะเดี๋ยวนี้ยังมุมได้
ให้เอื้อบ้านที่ขูดให้เรามา
หืม
ข่อยนอนกลางคืนข่อยวิ่นหัว
ขันมาใหม่สมชื่อมาใหม่สมเนาะอีแม่เมื่อคืนเมื่อวาน
ปูดมันบ่แม่นอันนี้มันกระเพาะเลย
ดื่มเกินดงเกือบตาย
อืม
เป็นวินเป็นหาก
อะไรจะออกกินนะ
วินหัวปวดหาก
เดี๋ยวเฮาจักหน่อยก่อนจะออกเดินทางนะพี่น้อง
แม่น
ผู้ใหญ่สั่ง
คือดีแล้วก็
คนมันเศร้า
เจ้าหน้าของก็สิไปหาวันศุกร์ข่อยสิ
รู้สึก
ไปเรียนน้ำในเด้อ
ไปหากันน้องดาเออ
นอนไหนจะไปนอนในไหนไปนอนแล้วคอยแน่สาว
มันจะไปเนี่ยมันจะเมื่อ
ไปแล้วไม่จะไปกลับเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะไปนอนนั่ง
เออไปนอนแล้วก็สิพากันไปอันนั้น
แล้วเจอกับ
ขอนอนนำในเด้อบ่มีเงินเช่าหอ
สองเมก อืม ไปนอนโหลสิพาอันนั้น ผิดเด็ก
ฮ่า
เด้ อ
ข่อยคิดบ่
สิ
จะ
เป็นเด้อ
พาบอกเลข
จะหูว่าข่อยข่อยนอนอยู่ไทยวันที่ข่อยก็
เดี๋ยวหาเงินทางไหนเนาะไปอันนั้น
ข่อยเห็นหมู่เจ้าดงเพชรอย่างเงี้ยข่อยก็
ไปซองเมกน้ำนี่
เฮ้อคิดฮอดหมู่เจ้าเด้คิดฮอดบ่ได้คิดฮอดได้ได้คิดฮอดตัวเด้
คิดหอดอันพากันคิด
เงาเงานอนเงาเงาแต่ก็คิดไปหั่นน่ะ
ได้เงินบ่
บวกลบคูณหารเออ พากันอ่าทบทวนเด็ก
บ่บ่บ่ข่อยสิเก็บไปเล่นบุญสุเพื่อ
แกนดื้อ
เขาไปมากบายมันสิปวดหัว
จักหน่อยก็ฮอดบุญสมเหือเนาะพี่น้องอีกประมาณ
พี่น้อง
หาเงินอยู่ไส
สิบ
ทิศ
เด้
กว่ามื้อ
สองทิศ
ไปดินมือสองเหือนี่เนาะ
ไปตู่ไปตู่
ไปหาเก็บหอยไปขายไปตีบ
ก็ว่าอยู่
บุญจงเหือเด้อพี่น้อง
ที่ไอตีมากเลยคอนเทนต์เนาะสาว
ผู้ใดอยาก
เนาะ
ลาวไม่มีเงิน
สนับสนุนเนาะ
ยังเออ
ไม่มีเงินใช้ต้องมาเก็บหอย
น้องดาก็สนอยสิให้กระปุ่นอีกบุญจงเหือผู้ใดอยากสนับสนุนได้เด้อพี่น้อง
อ้าวบุญบานเพิ่น
แม่น
ข่อยสิเป็นคนไปซอย
ตามหอนี่ก็สิเก็บเงิน
บ่ได้เฮ็ด
เด้อ
ไปเลย
ให้ผู้ใดกินดอกเฮ็ดให้พวกบ่าวสุกน้องปลาสาวตีบเวลาเขาไปเล่น
แม่นทีมงานไปหั่นแหละ
ไปเล่นอยู่ในเมืองก็พอได้มีของกินสอนหมู่
แม่
บุญทรงเหือเนาะบุญบานปากเซ่
ซั่นซะ
ไปอยู่เซ่กับบุญนันดีอ่ะ
เออ
ถึงถึง
จะหนามออกกันเลยเฮ้ย
ถึงสิบ่ได้อยู่แคมป์ของมันก็อยู่สนามแดงมันก็ต้องอันนี้
เขาไปต่อยพวกจะเป็นน้ำเนาะ นี่ขอกินแม่น้ำ
เรื่องก่อนเรื่องก่อน
ขอแค่อันกล้วยเจ้า
พี่น้อง เดี๋ยวน้องดาสิไปเก็บอ่าผักแพรวเนาะ
เจ็บเนาะ
ไปแวะตำ
ไปแบะหน้าไอ้ดอนบ่
อืม ไปบอก
มากินปลาบ่
ไปที่ไปกินน้ำกันติ
ไม่
สิออก
ไปแล้ว
ไปดอก
ไปเด้อ
ก็มา
ไปน้องเนี่ยก็
ทำได้
ขำเลย
เอากูกำลังสองโมง
อ้าวเราเผื่อไปเผื่อมา
ใส่สี่ห้าโมงจะก็ลง
ก็สี่โมงอ่ะก็มื้อนั้นก็ซ้ำนั้นก็สี่ห้าโมงก็มาพวกข้อยก็สิออกเมื่อ
มันคือเกิดเลยแต่มันคือออกขึ้นแหละ
มันไป
เออ
มันบกรอบมันก็ได้ขึ้น เดี๋ยวตัวนี้
อะไรมา
ตัวนี้มันกับบกรอบ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยจังไปเก็บ
หอเยอะไปเออ
ผักเนาะ ที่มาด่าสาวๆเนาะ อีกสามสี่มื้อเจอกันใหม่เนาะ
รู้สึกว่าเจ้าหามาบ้านนี่จะสิอยู่สี่มือฮะเด
เออ ว้าวไป
จะสี่มื้อ
บ่ในความรู้สึกหั่นนะ
เออ จนเอฟ
พอแล้ว
ซี เว้าจนเอฟซี
มันอยากกินแล้ว
เว้าว่า
มันอยากกินน้ำ
พวกอันนี้พวกไอ้แม่อาหารมีแต่ไปเปลืองเขาอันนั้นเพื่อนบ่าวซุกว่าซั่น
อ่าไอซีบอก
สู้บ่พาหมู่ไปเพื่อนแต่แหน่เพิ่นว่าแสดงว่าเราบ่ได้เบิ่งคลิปหมู่เฮา
แม่
คือว่าถ้าน้อยว่าโยว่าสุกก็เคยไปได้ได เขาน่าจะบ่เคยเบิ่งคลิปแต่ก็แบบว่าเห็นคลิปแต่ก็มาเว้า
แม่น มีแต่ว่าบ่เคยเบิ่งคลิปกับมีคอมเมนต์หยังเพิ่นว่าเพิ่นว่าเขาว่า สาวหน่อยมีแต่สั่งแต่สั่งไม่เคยทำไม่เคยเฮ็ด
แม่นหั่นแหละน้อยแม่นหั่นแหละ
เขาไปเบิ่งคลิปสาวหน่อยเด้อมีแต่เฮ็ดกินจ้า
เห็นอยู่ในคอมเมนต์คลิปก่อย
ความหมายแบบเขาสั่ง
จะหน่อยมันจะสั่ง
อืมแม่นความของน้อย
เออเสียหายตัวนี้
บอกอ่ะเขาว่าให้ซอยซื้อเอิ้นเขาไปซอยยังสั่งหาไปบอกเนาะ เขาเป็นคนไปบอกซอย เป็นคนไปเป็นคนไทยกับผู้นั้นเฮ็ดความหมายเห็นพี่น้อง
ก็ถือว่าดิ ว่าไล่แย่งห่าง
อะไรจะสั่ง
ผู้บ่เข้าใจก็เรื่องของเขาซะ ขามเฮือเลยพี่น้องรู้สึกว่าน้ำไหลเนาะไหลแห้งอีกเนาะ
ไปเบิ่งหันตอนไปเต็ม
มันขึ้นมื้อเช้านี่บ่
ไปเบิ่ง ไป
ป้าจะสิเต็มฟังพี่น้อง
เออ
เวียดวะเฮ้ย
อยากกันเด้อพี่น้อง
คนก็เห็นคือเวียดเลยมาใจหมวกกันนี่ที่แดงเห็นคือเวียด
เสือกับสีแดงอีก
มาเลยเด้อวันจังนะแลดเนาะ
แดดออกวันนี้
อะไรตกตะกะแลดออกวันนี้พี่น้องป๊าดเบิ่ง น้ำนี่หลาย
สามมือฝนตกเรียนสามมือเข้ามา
เนี่ย มื้อนี้ตกหนักแต่ไข่มันมีแดดเนาะ
ตกมื้อนี้ตกแต่เช้าจนหอดวังสิบสองบ่ายโมง
อืม
เช้าจังว่าแดดออกพี่น้อง
เนี่ย ป๊าดจะจิหอดฟังพุ
น้ำขึ้นแห้ง
พี่น้องเอ้ย ขึ้นเนาะพวกอันนั้นเล็กน้อยหมื่นบอลหมื่นสไลเดอร์มันจนว่า บ่เห็น พาดขึ้นหลายอีดี ขึ้นเป็นเมตรพุ่นได้นี่นะ ไปพี่น้องไกลสิหอดฟังเลย อ่าละซ้าหน่อยอันจับกล่องหายได้นี่ตอนขึ้น อย่าเลยเฮ้ย
ป้ายบอลทำอีกมันเป็นบอลอะไรจะจำเออ
เออวันสไลเดอร์ จนจำยังวะ
ขึ้นแห้งขนาด
ขึ้นบ่แม่นเม็ดป้ายพุ่นนะ
ป้าจนครึ่งเฮ้ย
เฮ้งอะไร จึงสิจำฟัง
บ่ว่าสิถ่วมเนาะ
จักแต่คันมันตกอีกเนาะ ตกอีกก็สิทั่ว โอ้
โอ้ยังอีก
สามมื้อ
สี่มือ
เออใครแน่กะขี่ขึ้นอยู่ซำนี้
เออซ้ำนี้มา
เอ้ยเอ้า
พี่น้อง แค่ให้มันแบบ
เท่าไหร่ล่ะเอ้าเงินก่อนนี่นะ เท่าไหร่ก็
โอ้สายปานของเฮียนอยู่นี่บ่
อืม โอ้ว่าว่าเขาอยู่อันนั้นปอเกียม
เออโอ้เขาคิดว่ามีแต่อยู่บ่อนนี่
บ่แล้วอันนั้นเป็นแบบ โรงเรียนอนุบาลซื่อๆหรือว่า
อืม เดี๋ยวขอสิย่างขึ้นพุ่นก่อนเด้อ แป๊บนึงเอากระเป๋าก่อน
ให้น้องรัดเพิ่นเอารถขึ้นก่อน
น้ำก็ไล่ดีพี่น้องเลยตัวอย่างเลยพี่ ซอยเด้อ
ไปได้เด้อเอ้ย
ไปไป
อึบอึบอึบ
ใจใจ ระวังหมื่นเด้อ
โดยโดย เพราะมันเป็น อันนี้ ชีมินเป็นไข่ ปดในที่เด็กค่ะ กระเป๋าก็จะแม่นเนาะ เครื่องหลายได้
คนแหง บ่มักน้ำ
ก็ดีกว่านึงเออ เออขิงแบบด้วยค่ะ
ใจดับโลด
ไปไปแวะสูบรถเด้อ เพราะว่ามันเป็นอันนั้นเด้
ตัวคุมลงมือนั่นเนาะ
เออ
เดี๋ยวเฮาจอดเฮาบ่ได้ขี่เด้พี่น้อง
เขาจอดไว้ได้มือแน่
โอ้ยตกใจค่ะเอาบ่ได้ขี่
แล้วเผาด้วยเช้า
ย่านมันมือแน่พี่น้อง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะหาอัน หาน
สูบรถ
สูบรถ ทางอันนี้ก็ใหญ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย
เขาจะได้ดกยางอีก
ย่าง
<laughs> จอดเดี๋ยวคอยซะแม่ โอ้ยามันขี้ทางขี้ตม
ให้ลง
เอ้ยเป็นเมื่อยเด้อ ไปขี่ไปเลยเขาสิย่างเอ้า ทางมันจืดหลาย
มาพี่น้อง NongLat มาซื้อ มักนาวอะไรกะ มักเล่นจะเบิดแล้วบ่
มันเล่นข้อมือ
เอาอันนี้หาพันขายอยู่บ่ อันนี้หาพัน
การข่าว
แล้วก็ปุ่น มาซื้อ มาซื้ออ่าข้าวปุ้นผัก ก็ผักบ่ซื้อดอก สิไปแวะหน้าไอดอนพี่น้อง ไปแวะ ตำส้มตำแจ่วกิน เป็นเท่าใดของข่อย
หาตัวนี้สิบหาแล้วก็ตัวนี้ นี้เป็นเศร้าหาเศร้าหาก็คิดเป็นสามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวโอนให้เราก่อน ว่าเงินสดเบิด เป๊ปซี่ตุ๊กเท่าไหร่
เป็นไงบ่ ไงชุดเศร้าเจ็ดเดี๋ยวนี้เศร้าพัน
เอาตัวสัเจ็ด กับน้ำแข็งหาพัน พี่น้องเดี๋ยวน้องแรด อ่าขออนุญาตโอนเงินก่อนเนาะเพราะว่าเงิน เบิด ไปเดี๋ยวจะไปพบกันอยู่หน้าบาวดอน พอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย ได้อีหยังสาว
ปัง
ขนม กูอยากหัว
ฮะ
ตอนยังหน่อยกูใส่อายกูเนี่ยไว้ตอนยังหน่อยตอนเรียนหน่อยซื้อขนมปังว่ากระไดขนมปังมาอีดีนะ
ไอ้กูเกิดขนมปังตะกี้มาจากดิอ่านหนังสือบ่เป็นตะกี้
เออ
มันเป็นแบบคือขนมปังหะนะ
ขนมปัง พี่เนาะ เอ อ
ก็หัวเนาะ
ซื้อขนมปังอีดีนะฮะบ่ได้ซื้อได้อันนี้
อ่ะก็ จะเป็นซื้อเนาะปกติไม่ได้ห่อไปบอกว่าขนมปัง
อ้าวของว่าขนมปังเนาะ อันก็ซื้อขนมปังขนมไข่เห็นเด้พี่เนาะ ขนมไข่อ่าเป็นแบบแพนเค้กเค้กอิหยังนี่แซ่บบ่
อืม ป๊าดมีแห้งขนาด อ๋อจะสิมันแบบรสบักนาวนี่ เนาะแห้งเนาะ
น้ำผึ้งชาดำ ไปพี่น้องบ๊ายบาย